สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งและการใช้งานโปรแกรม Chrome Remote Desktop กันนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีนะครับก็คือ เจ้าเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Google Chrome แบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ แนะนำให้ติดตั้งด้วยนะครับ แต่สำหรับเครื่องนี้นะครับมีแล้วเราก็เปิดเข้าไปเลยในเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้สังเกตที่มุมซ้ายมือบนของเรานี่เลยนะครับ ตรงนี้เลย ให้สังเกตนะครับ จะมีปุ่มที่ชื่อว่าแอปนะครับ ให้คลิกลงไปที่ปุ่มนี้ได้เลยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้เลยครับ ที่ชื่อว่าร้านค้าบนเว็บนะครับ หรือ App Store ให้เราคลิกลงไปที่ตัวนี้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาเสร็จแล้วครับ ก็จะเจอหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ให้เราใช้ในช่องค้นหาในร้านนะครับ ก็คือช่องนี้เลย ให้เราพิมพ์ลงไปเลยครับคำว่า Chrome Remote Desktop นะครับ แบบนี้เลย ก็คือเลือกอันแรกแบบนี้เลยนะครับ Chrome Remote Desktop ครับ หลังจากเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เราสังเกตเป็นตัวสีเขียวๆที่ชื่อว่า Chrome Remote Desktop นะครับ ซึ่งอยู่อันแรกเลย เสร็จแล้วนะครับ ให้มองไปที่ด้านหลังครับ จะมีชื่อว่าเพิ่มใน Chrome นะครับ ให้เรากดลงไปที่ตรงปุ่มนี้ได้เลยครับ นี่นะครับ เพิ่มใน Chrome เสร็จแล้วเราก็คลิกลงไปเลยครับ พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ ทางเบราว์เซอร์ก็จะมี pop-up เตือนขึ้นมานะครับ ให้เรากดที่คำว่าเพิ่มแอปตรงนี้ได้เลยครับ พอกดเพิ่มแอปเสร็จนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมที่เราจะต้องใช้งานนะครับ นั่นก็คือ Chrome Remote Desktop นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ให้เราคลิกลงไปเลยนะครับ วิธีการใช้งาน หลังจากคลิกเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ทางโปรแกรมก็จะให้เราล็อกอินโดยใช้อีเมล Gmail ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปเลยครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up แจ้งขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ทางโปรแกรม Chrome Remote Desktop นะครับ ก็จะถามว่าเราจะอนุญาตให้เราติดตั้งแอปตัวนี้ลงไปหรือไม่นะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มอนุญาตตรงนี้ได้เลยครับ พอเรากดเสร็จแล้วนะครับ ทาง pop-up เมื่อกี้ก็จะหายไปนะครับ ให้เราสังเกตที่ด้านล่างครับ นี่ครับ โปรแกรม Chrome Remote Desktop ของเราก็ยังรันอยู่นะครับ ให้เราคลิกขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ ทางโปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการดำเนินการต่อหรือไม่นะครับ ให้เราคลิกลงไปเลยว่าดำเนินการต่อ สำหรับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ให้เราใช้ตรงคอลัมน์นี้เลยที่ชื่อว่าความช่วยเหลือจากระยะไกลนะครับ เสร็จแล้วให้กดคำว่าเริ่มต้นหรือว่า get start ได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับสำหรับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ให้กดที่ปุ่มนี้เลยครับ สีเขียวๆที่ชื่อว่าแชร์นะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ให้กดคำว่าแชร์ หลังจากที่เรากดปุ่มแชร์เสร็จนะครับ ให้สังเกตนิดนึงนะครับ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ที่ชื่อว่า Chrome Remote Desktop นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือล่างของเรานี่เองนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ให้เราคลิกแล้วก็เลือก Run ขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด Run ลงไปเลยครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เรารอสักครู่เดียวนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เรากดตกลงได้เลยครับ โปรแกรมก็จะดำเนินการต่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าโปรแกรมเราติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับ จะต้องมีรหัสขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถึงจะเสร็จสมบูรณ์การติดตั้งโปรแกรม Chrome Remote Desktop ครับสำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม Chrome Remote Desktop นะครับ ก็ง่ายๆเลยให้เราคลิกเปิดเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Google Chrome ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ไปที่มุมซ้ายมือบนครับที่ชื่อว่าแอปนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีแอปที่ชื่อว่า Chrome Remote Desktop ที่เราได้ทำการติดตั้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขึ้นมาแล้ว ให้เราคลิกลงไปเลยครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วให้สังเกตที่มุมขวามือบนนะครับ จะต้องมีชื่ออีเมลของเราล็อกอินอยู่ด้วยนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่จะต้องการใช้งานนะครับ ให้สังเกตปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ที่ชื่อว่าแชร์นะครับสำหรับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ให้กดปุ่มที่ชื่อว่าแชร์ได้เลยครับ เราก็จะได้รหัสออกมาเป็นดังนี้นะครับ ส่วนรหัสตรงนี้นะครับ ไม่ต้องจดเอาไว้ครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เรากดแชร์นะครับ รหัสจะมีการเปลี่ยนทุกรอบครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราโทรศัพท์คุยกับทางโค้ชนะครับ ว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากโค้ชครับ แล้วก็บอกรหัส สิบสอง ตัวอันนี้ให้กับทางโค้ชไป โค้ชก็จะเข้ามาหน้าจอของเรานะครับ แล้วก็คลิกเมาส์แทนเราได้เลยครับ เท่านี้นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งและการใช้งานโปรแกรม Chrome Remote Desktop ครับ ขอบคุณครับ